สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปแกล้งนัดชากันค่ะ จริงๆ มันก็ไม่เชิงแกล้งนะคะ เพราะว่าเราจะมาทดสอบนัชชากันค่ะ ว่านัชชาเป็นเด็กดีแค่ไหนนะคะ ก็คือเราได้ไปทำการถามพี่สามาแล้วนะคะว่าขนมที่นัชชาเนี่ยชอบมากที่สุดตอนนี้คืออะไร ขนมที่นัชชาชอบมากที่สุดก็คือเทมเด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 มเลนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป็นพวกจุ๊บปะจุ๊บ หรือว่าเมื่อก่อนชอบกินทุเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้คือเลค่ะ พี่สาบอกเขาชอบเลมากนะคะ ตอนนี้ทำไมเด็กจิ๋วไม่รู้อะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะให้แคมูนนะคะ เอาเลไปให้นัชชา แล้วก็บอกว่าอ่ะกินกันกินกัน แล้วเสร็จใช่ไหมคะนัชชาก็ทำท่าจะกินแล้ว แต่ว่าแคมูนบอกว่าอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน ให้วางไว้ก่อน เดี๋ยวแม่เนี่ยจะลงมาทำธุระไปคุยกับลูกค้าก่อน ห้า นาทีเดี๋ยวขึ้นไป แล้วเราดูว่าถ้าแคมุนนะคะ สั่งนัชชาว่าห้ามกินเนี่ยนัชชาเขาจะอดใจได้ไหม และเด็กจิ๋วก็จะมีการยั่วนัชชาด้วยว่าหุยน่ากินมากเลย แล้วถ้านัชชาเขาไม่ยอมสนใจเด็กจิ๋วก็จะกินเลยนะคะ ดูซิว่านัชชาเขาจะพูดว่าไง แต่แคมุนบอกว่านัชชาอาจจะร้องไห้ค่ะ อาจจะร้องไห้ว่าแบบว่าป้ากวางสั่งว่าไม่ให้กิน พี่พิมกินทำไมเอ๊ะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะจับเวลา ห้า นาทีนะคะ
เดี๋ยวเลยตั้งกล้องตั้ง
ดูซิว่านัชชาเขาจะซื่อสัตย์แค่ไหน
ตั้งกล้องเอาไปด้วยนะ
เริ่มแผนการนะคะ
โอ๊ย
เล่นอะไรกันอยู่คะ
อ้าวเอาสวัสดีค่ะ
นี่นะชาป้ากวางมีขนมมาให้นะชา
กินไหม
เอาเร็วแบ่งกัน กินเปล่า
อยากกินเปล่า
ให้พี่พิมพ์ด้วยมามาแบ่งกันเร็ว
นัชชามาเร็วมาเร็ว
แกะเลยกินไหม
กินเปล่ากินเปล่า
ไม่ใช่ แบบนั้นที่ที่มันมีจะมีสีฟ้าด้วย
ที่มีสีฟ้าด้วย
อ๋อเขาอยากกินรส sour cream
อ๋อมีรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเห็นบ้ามีสีฟ้าด้วยเอ้ย
เย้
อยากกิน
ถูกไหมคะถูก
ดูอ่ะ
อยากกินไหม เดี๋ยวกินด้วยกันแต่ว่าต้องสัญญาก่อนว่าคือมันมีสีฟ้ามีถุงเดียวต้องแบ่งกันกินโอเคไหม
น่ากินเนาะ โอเค
แบ่งกันนัชชา
แบ่งกับพี่พิมพ์นะ
พี่พิมพ์ป้ากวางด้วยนะนี่ของป้ากวางแบ่งกันได้ไหมแต่ให้นัชชาโอเคไหมแบ่งกันนะ
จะไปเอาน้ำมากันตะก็ให้ไปเช้าอ่ะ
คอแห้งแต่เช้า
อ๋อเดี๋ยวน้ำมากินคู่กับเล
อ๋อ
เออ
นี่น้ำเหรอทำไมน้ำมันเป็นก้อนๆ
เนี่ยน้ำทำไมของหนูอะลูก
ไม่ใช่
อืมหุยหอมมากเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวกินพร้อมกันเลยนะ
น่ากินเลยกิน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ลูกค้าไลน์มาอุ้ยแม่ลืมส่งงานอีกแล้ว ส่งด่วนน่ะ
อ้าว
ลูกค้าอะไรมานัชชา รอป้ากวางก่อนได้ไหม กินพร้อมกันนะ ป้ากวางตั้งไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเปิดถุงก่อน รอไว้เลยนะ
ห้ามกินเหรอคะ
ห้ามกินเด็ดขาดจนกว่าป้ากวางจะกลับมา โอเคไหม
อืม
ตั้งรอไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวป้ากลับมาเราค่อยกินพร้อมกันได้ไหมคะ รอป้ากวางได้ไหมคะ
ได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ
หนูอยู่ได้
เราจับเวลาห้านาทีนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยนัชชาเขาตอนแม่เดินออกมาแม่ได้ยินเสียงเขาบอกว่าพี่พิมพ์บอกว่ากินไหมนัชชานัชชาบอกอย่าป้ากวางสั่งว่าให้รอ คือเราจะดูว่านัชชาเขาจะทนรอได้ไหมเพราะเขาชอบกินมาก แล้วก็เขาจะแบบกล้าขัดคำสั่งป้ากวางไหมแต่ในขณะเดียวกันน่ะพี่เราก็คิดว่านัชชาจะเชื่อแหละแต่พี่ให้พี่พิมพ์เป็นตัวตัวยุว่าเนี่ยน่ากินกินเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนหลังถ้านัชชาไม่กินเนี่ยพี่พิมพ์อ่ะจะกินเลยแล้วดูซิว่านัชชาจะว่ายังไงอ่ะ
ฮากิเลไหมเหรอเลหรือเลยอ่านว่าเลยเลย
อ่ะได้
เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ยาประกองว่าแอบกินไม่อีกหนึ่งวันประกองก็จะกลับมา
อ๋อเฮ้ยหนึ่งวันเลยเหรอกว่าป้ากลางจะกลับมา
ใช่
เฮ้ยนานขนาดนั้นเลยเหรอนัชชาหนึ่งวัน
ใช่
หอมมากเลยเนาะดมดิดม
ห้ามกินนะ
ห้ามกินใช่ไหมป้ากวางสั่งว่าห้ามกินใช่ไหม
ใช่ ห้ามแอบกิ
อ่ะไม่แอบกินไม่แอบกินก็ได้
น
ทำไมไม่กินน่ะป้ากวางเขาไม่เห็นหรอกนี่นะในถุงนึงอ่ะมันมีเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเราหยิบกินชิ้นหนึ่งอ่ะป้ากวางเขาไม่รู้หรอก
ไม่ได้เดี๋ยวประกองเขากำลังจะกลับมาอยู่
เฮ้ยไหนหนูบอกหนึ่งวันหนึ่งวันมันนานไม่ใช่หรอแล้วไหนบอกว่าหนึ่งวันแล้วทำไมบอกว่าป้ากวางกำลังจะกลับมา
ไม่อีกก็หนึ่งวันนานเลย
นานเหรอโอเคนานก็นาน
ต้อง ต้องสั่งในต้องสั่งในลาซาด้า
ฮะเลนเนี่ยนะสั่งใน Lazada
ใช่
ฮะสั่งเลนใน Lazada เนี่ยนะพี่พิมพ์ว่าสั่งในแอปเซเว่นดีกว่าหรือเปล่านัชชา
กาบ้านทุกวันกาบ้านทุกวัน
บ้า
พี่ราชาดาพี่ราชาดาพอที่ที่เขียนกาบ้านพอที่ที่เขียนกาบ้าน
ยัง <laughs> เอ้ยร้องเพลง Lazada เป็นด้วยนะเนี่ยนี่แต่น่ากินมากเลยนะนัชชาพี่พิมพ์ชิมชิ้นหนึ่งได้ไหม
ได้ประกอบ
ทำไมไม่ได้ล่ะ
ประกอบเขากลับมาอีกไม่หนึ่งวัน
อุ้ยแต่ว่าถ้าเรากินป้ากวางเขาไม่รู้นะ เอาเปล่าเพราะว่าถ้าเรารอเนี่ยเราก็ต้องรอป้ากวางอีกนานเลยนะอีกอย่างนะถ้าเกิดป้ากวางกลับมาป้ากวางอาจจะกินของเราเยอะก็ได้ เราก็กินไปก่อนเลยไม่ดีเหรอ ดีเบ้า เอาไหมชิมไหม
ป้ากองเขาจะกลับมาแล้วป้ากองเขากำลังจะเสร็จแล้ว
อืมก็ไหนบอกหนึ่งวันไงถ้าหนึ่งวันมันนานป้ากวางยังไม่กลับมาหรอกเชื่อพี่พิมพ์สิ
หนึ่งวันหกแปดเก้าหนึ่งวัน
พี่พิมพ์อยากกินมากเลยแต่อุ้ยดูสิมันมีเยอะเนาะใช่ไหม
ใช่
มีเยอะเนี่ยงั้นพี่พิมพ์แอบชิมดีกว่าไหมเอาเปล่า พี่พิมพ์กินได้ไหม
ยา
อืม อืมอร่อยมากเลยนะคะ
สั่ง สั่งให้เพื่อนมาส่งดีกว่า
อืมไม่ได้หนูสั่งไม่ได้อืม
สั่ง
มันอร่อยมากเลยนะชาชิมเปล่าชิมเปล่า ฮะ
ชิมชิม
ชิมเหรอ อร่อยไหม อร่อยเหรอ เอ้าทำไมอ่ะกลัวป้ากวางขึ้นมาเห็นหนูเหรอ นัชชาเอาอีกเปล่าป้ากวางเขายังไม่ขึ้นมาเลยเอาเร็วนัชชามานี่เร็ว
ครบแล้วห้านาทีจะไปดูกันนะคะว่าผลเป็นยังไงป้าทายสิ
ร้องไห้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ยินเสียง น่าจะโอเค
เด็กๆเด็กๆอะไร อะไร ทำไมอ่ะวิ่งหนีทำไม
เปล่า ไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ้าวแล้วนัชชาไปไหนอ่ะอ่ะแล้วมากินกันได้แล้วป้ากวางมาแล้วค่ะ
อ่ากินเลยกินเลยกินเลย
นี่นี่อ้าว
เอ๊ะไม่มาเลย
ทำไมเอาหยิบออกไปก็ป้าสั่งไหนนัชชามาหาป้ากวางสิ ป้ากวางบอกว่าอะไรให้รอใช่ป่ะแล้วทุกคนรอป้ากวางไหม นัชชารอป้ากวางป่ะ
แล้วพี่พิมพ์สั่งให้หนูกินหนูบอกว่าพอแล้วพี่พิมพ์หนูไม่เอา
แล้วเขากินไหม
กินเขาคง
นัชชามานี่ดิป้ากวางบอกให้รอป้ากวางก่อนเนี่ยต้องกินหนึ่งสองสามกินพร้อมกันนะนี่ป้ากวางก็เสียใจสิ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์ทำยังไงอะลูก
พี่พิมพ์เขาทำยังไง
ใส่ปากเลย
หรอแล้วหนูก็อ้าปากรับเหรอ
อ่าเท่านั้นไม่ผิดเท่านั้นเท่านั้นไม่ผิดค่ะ
แล้วตอนแรกเขาไม่หยิบเองใช่ไหม
ตอนแรกเขาไม่หยิบเองหนูจะหยิบเขาก็บอกอย่าป้ากวางสั่งค่ะ
โอ้
โอ้ยเก่งมาก
แต่มีพี่พิมพ์นี่แหละพี่พิมพ์หยิบใช่ไหมนี่ต้องตีพี่พิมพ์ใช่ไหม
อ่าอย่านะไม่ไม่
อ่ะตี แล้วแบมือมา
นี่พี่พิมพ์พยายามยั่วยุหนูหนูก็ไม่กินเหรอคะใช่ไหมพี่พิมพ์
แต่ว่าพี่พิมเอาไปใส่ปากนะเขาก็ขับอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เกิดห้ามใจ
<laughs> ไปไปไงไหนไปไปไง
หนูทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ำ
<laughs>
ถือว่าเก่งมากอ่ะตบมือให
เก่งมากเก่งมาก้อ่ะนัชชาตอนนี้กินได้แล้วกินเลย
อ่ะมากินได้เลยมากินได้เลย
อันนี้ป้ากวางอนุญาตแล้วกินพร้อมกัน
กินได้เลยค่ะ
อร่อยเปล่าอร่อยเปล่า
อร่อยแบบ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
วันหลังป้ากวางสั่งอ่ะพี่พิมพ์บอกให้ทำอย่าไปเชื่อนะเชื่อป้ากวางคนเดียวเลยโอเคไหมคะ
ภารกิจผ่าน
ภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จ
ผ่านภารกิจ
เชื่อฟัง
แล้วกัน เดี๋ยวเราต้องไปดูเทปก่อนนะยังไม่ได้ดูเลยว่าที่อัดไว้เป็นยังไง
เชื่อฟัง แล้วเขามีความอยากกินไหมคะ dekjew
เขามีความเหมือนแบบเหมือนเขาก็อยากกินแหละค่ะแต่เขาอยากรอเขาบอกว่าหนึ่งวันกว่าป้ากวางจะมา
โอ้โห
โอเคอ่ะไม่เป็นไรปิดคลิปให้ป้ากวางหน่อยเร็ว
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย